สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ โลกโซเชียลเนาะ มันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะครับ ในสังคมนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มิจฉาชีพต่างๆนี่แฝงตัวเข้ามาทำเพจนะครับ เพจต่างๆ ปลอมแปลงเพจนะครับ เพจของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งก็โดนปลอมนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถูกปลอม และของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ รัตนาพรเพชรบ้านแพงนี่ก็ถูกปลอมนะครับ เพจปลอมเยอะมากๆเลยนะครับ มีทั้งเพจที่กลุ่มของ FC ทำขึ้นมาก็มีนะครับ เพจปลอมนี่มันจะเป็นผลเสียให้แก่ศิลปินนะครับ มันเป็นปัญหาของคนดังนะครับ คนดังต่างๆในโลกโซเชียลนี่จะถูกปลอมแปลงเพจไปนะครับ มิจฉาชีพนะครับ หรือว่าคนที่เห็นแก่ตัวเนาะ ไม่ยอมทำเพจของตนเองนะครับ ปลอมแปลงเพจของศิลปิน แล้วก็ก๊อปปี้คอยดูดแต่คลิปของศิลปินนะครับ ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนี่ก็โดนดูดไปลงเยอะเลยนะครับ บุคคลประเภทนี้นะครับ เป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่ยอมที่จะทำคลิปของตนเองนะครับ แต่ไปดูดเอาของศิลปินต่างๆไปลงนะครับ สร้างความเสียหายให้แก่น้องอุ๋งอิ๋ง กับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดนี่ก็ทางองค์กรเนาะก็ไปแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ไว้แล้วนะครับ เพจปลอมต่างๆเนี่ยสร้างความสับสนให้แก่บรรดา FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งนี่มีหลากหลายนะ มีหลายรุ่นหลายวัยนะครับ คนแก่ก็มี บางคนเขาไม่เข้าใจ เขาไม่ได้ติดตาม เขาไม่รู้ทันโซเชียลนะครับ บางทีเขาก็ไม่ได้ดู YouTube เขาไปติดตามเพจใน Facebook นะครับ ก็คิดว่าหลงเข้าใจผิดว่าเป็นเพจจริงนะครับ ก็เลยไปกดติดตาม ไปดูไป Subscribe กดถูกใจต่างๆนะครับ ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเพจปลอมเนาะ ทำมาหากินโดยเอาอาศัยดูดคลิปของศิลปินของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง หรือว่าศิลปินดังๆ ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอาไปลงเพจของตนเองในเพจปลอมนี่นะครับ แม้แต่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งก็มีปลอมขึ้นมาแล้วนะครับ สังคมยุคโซเชียลนี่นะครับ FC ทุกๆท่านดูกันดีๆนะครับ จะเชื่อหรือจะโอนเงินให้ใครต้องดูดีๆ คิดดีๆนะครับ เพจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ยอด Subscribe นี่ 200,000 กว่านะครับ ของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แสนกว่านะครับ 180,000 190,000 180,000 ประมาณ 180,000 นะครับ เป็นเพจจริง พ่อๆแม่ๆ FC ทั้งหลายนะครับ ช่วยกันเข้าไปดูเพจจริงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับซึ่งมี Subscribe มีผู้ติดตาม 203,000 นะครับ แล้วก็เพจจริงของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ มีผู้ติดตาม 180,000 คนนะครับ หากรักน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ช่วยกัน อย่าเข้าไปดูเพจปลอมนะครับเพจปลอมต่างๆเนี่ยถ้าหากเราหลงเข้าไปดูเข้าไปชมนะครับ รายได้ต่างๆเนี่ยแทนที่จะเข้าน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับกลับกลายเป็นว่า เราไปดูเพจปลอมเป็นการส่งเสริมให้เพจปลอมนี่ ฉ้อฉลนะครับเงินรายได้ต่างๆจากที่เราไปดูเพจปลอมเนี่ยมันก็จะไปเข้ากระเป๋า พวกมิจฉาชีพหรือว่าพวกที่ ผู้ที่ทำเพจปลอมนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราไม่เห็นหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับที่เขาทำเพจปลอมน้องอุ๋งอิ๋ง เขาเป็น บุคคลแบบนี้บุคคลประเภทนี้นะครับมันมีมากจริงๆเลยในโลกโซเชียลนะครับ FC ทุกๆท่าน FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มันมีทางแก้ไขก็คือเราอย่าเข้าไปดูเพจปลอมนะครับ เพจจริงมันต้อง 200,000 ขึ้น เพจจริงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เวลาจะดูเพจต่างๆขอให้ดู ยอดคนติดตามนะครับเพจจริงก็ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย 203,000 เพจจริงของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ 180,000 คนนะครับ ส่งเสริมเรารักศิลปินรักน้องอุ๋งอิ๋งก็ช่วยกันดูเข้าไปดูเพจจริงของพ่อแม่แล้วก็ของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับ เจอเพจปลอมก็อย่าเข้าไปดูนะครับกด report กดรายงานนะครับถ้าเราเข้าไปดูหลงเข้าไปดูหลงเข้าไปชม รายได้ต่างๆเนี่ยแทนที่จะ เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งกลับกลายเป็นว่าเข้ากระเป๋าเพจปลอมนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หน้าตาเราก็ไม่เห็นเขานะครับ พวกคนกลุ่มนี้นะครับคนพวกนี้ เป็นบุคคลที่มิจฉาชีพนะครับเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ คือเห็นแก่ตัวนะครับ ไม่ยอมทำคลิป ของตนเองแต่กลับไปก๊อปปี้ไปดูดคลิปของศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับเอาไปลงเพจตัวเองเพจปลอมนี่แหละครับ สร้างความเสียหายให้กับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับแทนที่รายได้ส่วนนี้ น้องอุ๋งอิ๋งจะได้รับนะครับกลับกลายเป็นว่าเราไปดูเพจปลอมเงินรายได้ก็เข้าเพจปลอมนะครับ ช่วยกันนะครับ FC ทุกๆท่าน FC น้องอุ๋งอิ๋ง ช่วยกันดูนะครับอย่าเข้าไปดูเพจปลอม ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งดูความเคลื่อนไหวน้องอุ๋งอิ๋งต่างๆขอให้ไปดูเพจจริงนะครับ เพจเจอเพจปลอมก็กดรายงานนะครับอย่าเข้าไปดูเด็ดขาดนะครับเท่ากับว่าเรานี่ไปส่งเสริมให้เพจปลอมมีมากขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ ทุกวันนี้มันมีระบาดเยอะมากเลยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ สืบสวนจับกุมนี่ลำบากนะครับ มันลำบากจริงๆ กว่าจะเจอกว่าจะได้มาแต่ละ เพจปลอมนี่มันนานนะครับ เราต้องแก้ไขสถานการณ์ เฉพาะหน้านะครับ คืออย่าเข้าไปดูเพจปลอมแค่นี้แหละครับ ช่วยกันไปดูเพจจริงของน้องนะครับ รักน้องอุ๋งอิ๋งเป็น FC ตัวจริงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ช่วยกันไปดูเพจจริงของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง หรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพจจริงนะครับ